แก้ว
มะระนี่ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ทำเมนูแปลกๆนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับที่รับชมต่างจ่องสบายสบายสไตล์นะครับบ่าวเหนือนะครับสำหรับแมลงวันนี้ก็มาพบกับบ่าวเหนือและก็อาจารย์ดิวอีกเช่นเคยนะครับ
นะครับ
การวันนี้เรามาทำเมนูแปลกๆนะครับ ผมเชื่อว่ามันบ่มีเมนูไหนที่คนอื่นเขาทำนะ <laughs> อันนี้
ตำมะระใส่กุ้งนะครับ
บ่าวเหนือนะครับ ตำมะระกุ้งสดนะครับแมลงนี้กับปลาปีปลาน่องนะครับ มากินตำมะระกุ้งสดนะครับแล้วก็ผักเครื่องเคียงเขาก็มี ผักกีผักกาดนะครับผักโหระพาแล้วก็มะแตงนะครับ เดี๋ยวปลาปีน้องมากิน ยามแรงนะครับค่ำๆนะครับ
ครับ
วันนี้เลิกงานมาค่ำๆก็เลยชวนอาจารย์ดิวมาทำส้มตำนะครับมะระแล้วก็กุ้งสดนะครับ แล้วก่อนที่เราจะมากินกันนะครับ ก็ฝากปีฝากน้องนะครับ ติดตามนะเนาะทางจ่องสบายสบายสไตล์บ่าวเหนือของเราตัวแล้วกันนะครับกับผมบ่าวเหนือแล้วก็อาจารย์ดิวนะครับ
ครับ
มาครับพี่น้องมาเอามา
เออลืม
กินส้มตำกุ้งสดครับ
เหลี่ยมมะระเห็นนะครับผักกับ นี่แต่เอาใส่นี่นะครับ
นี่ครับ มะระกุ้งสดนะครับ ออกขมๆ กรอบๆ เผ็ดๆนิดๆนะครับ มะระ นะครับ
มะระนี่จะขมแบบอร่อยนะครับ
ผมแบบกรอบๆหวานๆเนาะ กินกับผักหลายๆครับ
นี่ครับ
มาเลยครับพี่น้อง ทุกคู่ทุกคนครับ กับผักกี มันแบบ หอมๆนะครับกรอบๆ บ่าวเหนือชอบกิน ผักสดๆเนาะ แล้วก็รสแบบมันกรอบดีครับ
ครับตำกุ้งสดกับมะระนะครับ นี่คือกุ้งสดกับมะระนะครับ
กุ้งสดก็ ใส่ 2XL
ครับ
ผักสดมันกรอบ กรอบแล้วก็หวาน กินกับ ตำส้ม หรือว่า กินกับลาบเนาะ เนาะ
ครับ กับลาบเด็ดมากครับ นี่คือ ใบโหระพา
สูตรแปลกแหวกแนว แซ่บครับ
ครับ ผมกินมะระให้ดูครับ
สุดยอดเลย แจ๋ว
มะระนี่ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ครับ กุ้งตัวใหญ่ๆเลย
ครับ
ใช่ป่ะ
โอ้ เผ็ดครับ เผ็ดแต่อร่อยครับ
มะระเน้นๆครับ นี่ บ่าวเหนือบ่ได้ตำหื้อปี้หื้อน้องผ่อนะครับ ก็เลิกงานมา ก็เวลาค่อนข้าง ที่จะเร่งรัดเนาะ ก็เลยบ่ได้ตำหื้อปี้หื้อน้องผ่อนะครับ เดี๋ยวไว้วันหลัง เดี๋ยวบ่าวเหนือจะ จัดเมนูเด็ดๆ ให้กับปี้น้อง ผักกรอบมากเลยครับ
มาแต่งพันธุ์
มาแต่งพันธุ์ดุ สุดยอดครับ กุ้งสดๆกับมะระกิน แบบขมๆนิดๆครับขมอำลำ กับผักกาด
มะระยั่วๆครับ จริงๆแล้วผมมากินนะครับมะระ
อาจารย์ดิว เป็นครั้งแรก ที่กินมะระ ที่กินมะระดิบได้นะครับ
ทุกทีผมจะกินต้มนะครับ ต้มมะระ ใครเคยกินไหมครับต้มมะระ ยัด อะไรนะหมูสับ
มะระกรอบๆ ผักกรอบๆครับ หวานเกลือๆครับ จานเดียว
ขมมากนะครับ
สุดยอดครับ ขม กรอบ หวานกุ้งครับ กุ้ง
ขมแบบอยากขมแบบอร่อยนะครับ
มองเหรอ เหรอ
ลำหม้อครับ เฮ้ย หมอเรียกครับฟังเสียงผมกินมาละ
ครับ ว่าใกล้ๆมาเดี๋ยว
ครับ
สุดยอดครับ
โหระพาเหลือเยอะเลยครับ
ใครอยากลองเอาไปกินลองเอาไปกินลองเลยครับ
ครับ
ตำมะระกุ้งสด นะครับ มะระเน้นๆเลย
ครับมาละ
เนาะชิ้นสุดท้ายนะโย คนละชิ้น สุดแล้วครับเผ็ด กรอบขม หวาน นัวน้ำห้า สุดยอดแล้วครับสูตรนี้ บ่มีไผทำมาก่อนแน่นอนเนาะ ก็จะเป็นที่นี่ที่เดียวที่แรกนะครับ ได้ทำ ส้มตำ มะระกุ้งสดเนี่ย กะฝากพี่น้องนะครับ ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์นี่ครับช่องสบายสบายสไตล์บ่าวเหนือ แล้วก็สำหรับบ่าวเหนือกับจารย์ดิววันนี้นะครับ ก็ลำลาทุกคนไปก่อนนะครับ ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
ครับ